สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวราศีธนูทุกท่านนี่เป็นคลิปประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถามว่าดวงดาวของชาวราศีธนูนั้นมันมีทั้งเรื่องทั้งดีและก็เรื่องทั้งร้ายนะครับแต่อย่างว่านะฮะหมอดูสาย dark ก็คือสาย dark นะครับมันเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไม่ได้จริงๆนิสัยมันก็คือนิสัยนะครับฉะนั้นสิ่งแรกที่ซอจะพูดให้ชาวราศีธนูนั้นฟังก็คงเป็นเรื่องที่ต้องกังวลใจและควรระมัดระวัง สิ่งใดที่ซ้อเห็นในเว็บแรกนะครับมันมีอยู่สองเรื่องนะครับเรื่องเงินเรื่องทองอย่างหนึ่งและเรื่องบุตรหลาน นะครับฉะนั้นซ้อคงขอเกริ่นในเรื่องของบุตรหลานก่อนเลยนะครับใครที่มีลูกเด็กเล็กแดงใครที่มีลูกอยู่ในวัยฉกรรจ์นะครับควรต้องระมัดระวังนะครับในหลายสิ่งหลายอย่างไม่ว่าในเรื่องของเขาเรียนหนังสือหนักเกินไปหรือเขาทำตัวเกเรเกินไปหรือเขาเจ็บไข้ได้ป่วยหรือเขาอาจจะเกิดอุบัติเหตุอุบัติเหตุมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ในทุกมิตินะครับของลูกหลานของชาวราศีธนูฉะนั้นใครที่มีลูกเด็กเล็กแดงนะครับปลั๊กไฟเอ่ยถนนเอ่ย สวนสนุกเอ่ยสระน้ำเอ่ยนะฮะเอาให้ไกลเลยเอาให้ไกลจริงๆนะครับดูแลกันอย่างใกล้ชิดใครที่มีลูกหลานอยู่ในวัยฉกรรจ์นะครับในวัยรุ่นนะครับก็ควรต้องระมัดระวังนะครับการที่จะไปทะเลาะต่อยตีหรือขับรถแว้นไปแว้นมาแล้วเกิดอุบัติเหตุอุบัติเหตุก็ต้องระมัดระวังและดูแลบุตรหลานท่านอย่างใกล้ชิดและที่น่าเป็นกังวลใจที่สุดก็คือการเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับโดยเฉพาะยุคโควิดอย่างนี้ก็อาจจะต้องบอกว่าเฮ้ยต้องดูบุตรหลานเราดีๆนะในสถานที่ในสถานการณ์อย่างนี้ อ่ะก่อนที่จะไปเข้าเรื่องอื่นนะครับซอก็คงขอฝากเพื่อนๆอย่างนี้ว่าใครที่ชื่นชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะครับตอนนี้ซอมาทำเกี่ยวกับลอตเตอรี่นะครับเข้าไปที่แพลตฟอร์มมังกรฟ้านะครับเลือกเลขที่ท่านต้องการเพียงปลายนิ้วสัมผัสนะฮะเลือกเลขที่ท่านต้องการแล้วนะฮะแล้วเข้าไปกดผู้จำหน่ายเลือกซ้อใหญ่นำโชคชื่อเดียวมีสามล้านมีรูปซ้อเก๊กหล่ออยู่นะฮะถ้าไม่มีรูปซ้อเก๊กหล่ออยู่ไม่ใช่ของซ้อนะฮะอ่ะ ไปต่อนะฮะซ้อเกิดแล้วมันมีเรื่องเรื่องเรื่องที่น่าห่วงอยู่สองเรื่องคือเรื่องบุตรหลานแล้วก็เลยเรื่องของ อ่าเงินทองอ่ะขอกลับไปที่บุตรหลานนิดนึงนะครับใครที่กำลังตั้งครรภ์ก็ควรดูแลตัวเองดีๆเยอะๆนะฮะอ่ะในเรื่องเงินทองนะครับทิศทางของการจับจ่ายของชาวราศีธนูเนี่ยรุนแรงมากครับเดือนนี้เป็นเดือนที่แบบโอ้โหกระเป๋าฉีกกันไปเลยนะฮะใครที่หาเช้ากินค่ำใครที่เดือนชนเดือนนะโห น่าสงสารมากกับดวงดาวลักษณะนี้แต่ถ้าใครที่มีเงินเหลือเก็บเหลือกินเหลือใช้นะครับก็อาจจะไม่ได้เป็นปัญหาแต่ถ้าดูจากดวงดาวแล้วน่าจะวุ่นวายแน่นอนนะครับนะฮะชักหน้าไม่ถึงหลังต้องเอาเงินเก่าเงินเก็บมากินมาใช้นะครับอาจจะต้องเอาข้าวเอาของในบ้านไปขับไปไปจำนำจำนองหรือเอาไปขายกันว่ากันไปเลยนะครับฉะนั้นก็ ฝากเตือนนะฮะนะครับรายจ่ายอะไรที่ไม่จำเป็นก็ตัดทิ้งไปก่อนส่วนในเรื่องของการงานนะครับของชาวราศีธนูไม่ได้มีอะไรที่ดูเสียหายนะครับเพราะว่าดวงดาวนั้นถือว่ามันมีองศาและการทำมุมที่ดูน่าสนใจแก่ดวงชะตาตนฉะนั้นชาวราศีธนูอดทนรออีกเดือนเดียวครับ พ้นเดือนมีนาเข้าสู่เมษาเมื่อไหร่นะครับ ดาวทุกดวงนั้นนะครับจะสกสกาวและเป็นคุณตลอดปีหกห้าฉะนั้นใจเย็นๆอีกนิดนึงนะครับทำงานใดๆถ้อยทีถ้อยอาศัยนะครับอย่าใช้อารมณ์และใครที่ทำงานอยู่กับเครื่องจักรที่อันตรายซ้อเน้นนะฮะใครที่ทำงานกับเครื่องจักรที่อันตรายนะครับก็ควรจะต้องระมัดระวังเอาไว้ให้มากจริงๆนะครับในเดือนมีนาคมนี้โดยเฉพาะจากช่วงปลายเดือนนะปลายเดือนมีนาคมปลายเดือนมีนาคมเนี่ยใครที่ทำงานกับเครื่องจักรเครื่องมือที่เป็นอันตรายเนี่ยอาจจะน่าเป็นห่วงน่าเป็นกังวลส่วนในเรื่องของความรักความใคร่ซอต้องบอกงี้นิดนึง ในช่วงต้นเดือนยังไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนะนะฮะยังไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนะแต่พอคล้อยไปในช่วงปลายเดือนมีนาคมและอาจจะต่อยอดไปในเดือนเมษายนนะครับก็คงขอฝากเตือนนิดนึงว่าโดยเฉพาะในปลายเดือนมีนาคมนี้นะครับคงต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของการครองคู่เอาไว้ให้มากๆนะครับชาวราศีธนูมีโอกาสจะอกหักผิดหวังไหมบอกว่ามีโอกาสแต่ซ้อกลับไม่ได้มองอย่างนั้นซะทีเดียวซ้อกลับมองความขัดแย้งบางประการหรืออารมณ์บางประการที่จะพลุกพล่านในครอบครัวมากกว่า ฉะนั้นมีโอกาสไหมนะครับที่จะไม่ได้ทะเลาะไม่ได้เลิกล้างนะครับแต่คู่ครองของเรามีเรื่องทุกอกทุกใจและนำเรื่องดังกล่าวมาเล่ากล่าวจนเราต้องทุกข์ใจไปกับเขาบอกว่ามีโอกาสนะครับฉะนั้นใครที่ยังไม่เลิกล้างก็ดีด้วยนะครับโดยเฉพาะปลายเดือนมีนาคมนะฮะอดทนอดกลั้นคู่ของเราจะเหวี่ยงจะวีนอย่างไรก็ทนนิดนึงนะครับเพราะว่าชาวราศีธนูนะครับ ในเรื่องของปากในเรื่องของคำพูดก็ไม่ได้โอเคมากนะฮะในเดือนมีมีนาคมนี้ ฉะนั้นชาวราศีธนูก็ระมัดระวังเรื่องคำพูดด้วยเนาะอ่ะไปดูในตรงส่วนของเรื่องของโชคลาภกันนิดนึงนะครับในเรื่องของโชคลาภนะครับซอต้องบอกงี้นิดนึง ชาวราศีธนูเนี่ยซออาจจะไม่ได้ให้น้ำหนักในเรื่องของโชคลาภมากนักไม่เหมือนราศีอื่นนะไม่เหมือนราศีอื่นน้ำหนักในเรื่องของโชคลาภของชาวราศีธนูนั้นอาจจะแผ่วเบากว่าทุกราศีนะครับแต่ก็ยังพอมีกลิ่นไออยู่บ้างฉะนั้นซอเน้นในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมมากกว่าวันที่สิบหกแต่บอกเลยนะทั้งสองงวดนะฮะเลขเพจดังเข้า เลขเพจดังเข้าแล้วก็โดนถล่มแน่นอนเจ้ามือนะครับและถามบอกว่าชาวราศีธนูนะครับนะครับเอาบัตรเอาเบอร์เอาเลขจากไหนไปซื้อลอตเตอรี่ดีนะครับก็ต้องบอกว่า อ่าถ้าเป็นงวดวันที่หนึ่งมีนาคมนะฮะเน้นในเรื่องของที่ทำงานเลยขอให้โชคดี